เคสของวันนี้ที่ถามนะคะ ถามว่าคุณลุงจะขายที่ได้หรือเปล่านะคะ คุณลุงจะขายที่ได้หรือเปล่า นะคะ เวลาถามอยู่ที่เวลา 13:55 น.นะคะ วันอังคาร ได้ภพนะคะ ได้ภพลาภะนะคะ ลาภะตามดาวเจ้าเรือน มากัมมะพันธุนะคะ เท่ากับภพที่1ภพที่2ภพที่3นะคะ จุดแรกเรารู้แล้วว่าลาภะกัมมะพันธุเนี่ย คือ ดาวพฤหัสก็เป็นมหาจักรดาวพฤหัสเนี่ย มีตำแหน่งดี ดาวศุกร์มีตำแหน่งดี เราต้องใช้คุณภาพนะ ต้องใช้คำว่าดาวพฤหัส ดาวศุกร์เป็นดาวที่ เหมือนมีคุณภาพดีแล้วเราก็ไม่ต้องอ่านเขาก็ได้ค่ะ ทีเนี้ยจุดแรกที่เราจะต้องพยากรณ์ก็คือ ดาวอังคาร ดาวอังคาร ดาวอังคารมาจากไหน ดาวอังคารอยู่สหัชชะนะคะ ดาวอังคารอยู่สหัชชะนะคะ สหัชชะ กัมมะนะคะ ในสหัชชะเนี่ยมีมฤตยูอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมฤตยูตัวเนี้ย ถ้าให้พยากรณ์เนี่ยถามว่าภพดีและภพดีหมดแล้ว ดาวก็มีดาวอังคารเสียครึ่งหนึ่งหมิวมองว่า คุณลุงเนี่ยดาวอังคารนะคือคุณลุงนะคะ คิดว่าน่าจะติดตรงเรื่องราคานิดหน่อยอะแต่หมิวไม่รู้ว่าเรื่องราคา อะไรนะ แต่ถามว่าเหมือนแบบว่าคุณลุงยังจริงๆถ้าจะขายก็ขายได้นะ อันเนี้ยประมาณ 80% แล้ว แต่ที่ไอ้ตรงที่ติดว่าดาวอังคารมาจากสหัชชะมีมฤตยู แล้วก็มาจากกัมมะเนี่ยมาจากภพดีแหละ แต่ว่ามีมฤตยูที่คอยทำลายเรือนนะ หรืออาจจะต้องต่อรองกันหลายๆรอบอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนแบบว่า เหมือนแบบไม่ใช่ครั้งเดียวแล้วจบเลยอะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ย ถ้าอ่านดาวอังคารคู่พันธุแบบนี้เลยนะคะ ดาวอังคารคู่พันธุ มันจะมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณลุงยังติดอะไรสักอย่างไม่รู้อะค่ะ แต่หมิวว่ามันจะต้องเกี่ยวกับเงินนะ น่าจะต้องเกี่ยวกับเงิน อันนี้เราพยากรณ์ได้ว่าเนี่ย 80% เนี่ยของคุณลุงเนี่ยโอเคใจขายได้แล้ว แต่เหมือนแบบคุยกันยังต้อง ไม่ครั้งเดียวจบอะค่ะ ต้องคุยกันหลายๆครั้งอะอาจจะมีครั้ง2ครั้ง3อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ทีเนี้ยถามว่าติดอะไร ถ้าเราอ่านดาวคู่ภพพันธุ ดาวอังคาร ดาวศุกร์แบบนี้หมิวมองว่าน่าจะติดอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหมิวไม่สามารถอธิบายได้ว่าติดอะไร อาจจะเรื่องติดเรื่องราคา นิดนึงที่ไม่ถูกใจหรือติดเรื่องค่าในหน้าอะไรนะอันเนี้ยนะคะต้องไปคุยกันดีๆถ้าคุยกันตรงนี้รู้เรื่องแล้วเนี่ย คุยกันตรงนี้รู้เรื่องแล้วเนี่ยโอกาสที่เขาจะขายได้เนี่ยมีค่อนข้างสูงนะคะในเคสนี้ดาวที่ดีแล้วอย่างดาวศุกร์เนี้ยดาวศุกร์ดีดาวพฤหัสดีแล้วเนี่ยไม่ต้องไปถอดเขาก็ได้ค่ะเพราะว่าเขา วิธีการพยากรณ์ที่มันไม่จำเป็นต้องพยากรณ์เอามาถอดทั้งหมดแต่ตอนที่หมิวสอนให้ถอดทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นการสอนแต่วิธีการพยากรณ์เนี่ยให้เราดูจุดเสียเลยว่าคุณจะต้องแก้อะไรนะคะเพราะภพดีหมดแล้วเนี่ยภพลาภะกัมมะพันธุภพดี ดาวศุกร์ก็ดีดาวเงินก็ดี ดาวพฤหัสก็ดีแต่เพียงแค่ดาวอังคารเนี่ยเหมือนมีอะไรที่ไม่ถูกใจคุณลุงนิดนึงอะลองถามคุณลุงดูเอาละกันนะคะอันนี้เคสนี้อ่ะดูง่ายๆแกะแค่ดาวอังคารตัวเดียวนะคะ